สำหรับรายการพิเศษเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 วันนี้ครับเราจะได้พูดคุยในเรื่องของข้อกฎหมายในพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2565 ครับและตอนนี้เราอยู่กับพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับที่จะได้พูดถึงในเรื่องราวของข้อกฎหมายต่างๆในพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2565 ฉบับที่ 13 ครับที่พี่น้องประชาชนนั้นยังคงมีข้อสงสัยแล้วก็ข้อข้องใจครับในบางข้อกฎหมายในพระราชบัญญัติจราจรฉบับนี้สวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าในส่วนของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับหลังจากมีการบังคับใช้กฎหมายจราจรทางบกพุทธศักราช 2565 แล้วเนี่ยนะครับยังคงมีพี่น้องประชาชนหลายคนสงสัยกับข้อกฎหมายนะครับในเรื่องราวของพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับนี้ครับมีหลักเกณฑ์ระเบียบวิธีปฏิบัติครอบคลุมในเรื่องใดบ้างครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับก็เรียนว่าในส่วนของพรบจราจรทางบก ฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 เนี่ยณขณะนี้เองเนี่ยก็ได้มีการบังคับใช้แล้ว
ครับ
เนื่องจากว่ามีการประกาศในราชกิจจาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 แล้วก็มีผลบังคับใช้ใน 180 วัน ซึ่งก็จะครบวันที่ 5 กันยายน
ครับ
ซึ่ง 5 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการบังคับใช้ไปแล้ว นะครับ ในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องมา ออกกฎหมายลูกกฎหมายระดับรอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็บังคับใช้เลย นะครับณขณะนี้ก็มีการ บังคับใช้ไปหลายเรื่องเช่นเดียวกันแต่โดยภาพรวมของพรบจราจรทางบก ฉบับที่ 13 นั้นเนี่ย ก็จะครอบคลุมอยู่12 เรื่องหลักๆด้วยกัน
ครับ
นะครับเรื่องแรกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดน้ำหนักของรถที่ สามารถให้วิ่งขวาได้ส่วนใหญ่รถที่ ผ่านมาเรากำหนดไว้ 1,600 กิโลกรัม
ครับ
กำหนดใหม่ก็เป็น 2,200 กิโลกรัม
อืม
นะครับอันนี้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายของขนส่ง แล้วก็รถนี้เนี่ย แล้วก็กำหนดว่ารถสามารถวิ่งทางขวาได้อย่างเช่นกรณีแซง กรณีที่จะเลี้ยวขวา
ครับ
นะครับอันนี้มีความจำเป็นที่จะ วิ่งทางขวาซึ่งกฎหมายเดิม เนี่ยก็ไม่ได้มีการ ระบุไว้ชัดเจน นะครับ
ครับ
ในประการที่2ก็เป็นเรื่องของการกำหนดความผิดของการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ครับ
ตรงนี้ใน กฎหมายเดิมเนี่ยก็มีอยู่หลายประเด็นด้วยกันที่เป็นการขับรถแล้วก็เป็นการกระทำความผิด แล้วกระทบกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ครับ
แต่ ฉบับนี้เนี่ยที่กำหนดอนุนี้ก็คือการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น ตรงนี้เนี่ยก็กำหนดเพิ่มมาเป็นอีกอนุหนึ่งแล้วก็มีการกำหนดเพิ่มโทษ หนักขึ้นแต่ก่อนไม่เกิน3เดือนก็เป็นอัตราโทษจำคุกไม่เกิน1ปี
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับไม่ตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาท อันนี้ก็เป็น เรื่องที่2ในเรื่องที่3นั้นเป็นกรณีของการกำหนดให้มีการจัดที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าคาร์ซีท
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าทำให้เป็นสู่มาตรฐานสากลเนื่องจากว่ากฎหมายในระดับโลกของหลายประเทศเนี่ยเราเองก็เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาให้สอดคล้องตามขององค์กรของสหประชาชาติ
ครับ
นะครับก็เลยมีการดำเนินการออกกฎหมายกรณีที่มีผู้โดยสารที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า6ปีแต่ตรงนี้ก็รออยู่ใช้ออกกฎหมายลูกอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องที่4นั้นก็เป็นเรื่องของการ กำหนดการโดยสารที่ไม่สามารถ ติดตั้ง เข็มขัดนิรภัยได้ตรงนี้ก็จะเป็นที่เรายังถกเถียงกันอยู่
ครับ
ที่บอกว่า รถกระบะ รถแคป คนนั่งรถหลังกระบะ ต้องติดตั้งต้องใช้เข็มขัดนิรภัยไหม
อืม
เพราะว่ากฎหมายหลักเองเนี่ยบอกว่า ต้อง คาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
ครับ
อันนี้เนี่ยก็ยังเป็นจะมีการกำหนดและขณะนี้ก็ต้องรอกฎหมายลูก
ครับ
คร่าวๆก็คือว่าขณะนี้อยู่ระหว่างของการยกร่าง ก็ยังไม่เสร็จแต่เราน่าจะเสร็จทัน ที่ ในวันที่4ธันวาคม
ครับ
นะครับ หลักๆก็คือในส่วนของแคปนั้นอาจจะไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยแต่ว่ากำหนดจำนวนคนว่าอาจจะไม่เกิน3คน
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีการกำหนดอัตราความเร็วของรถว่าวิ่งได้ความเร็วเท่านั้นนี้ซึ่งกฎหมายลูกก็จะออกมาอีกทีหนึ่งเช่นเดียวกันครับผู้ที่นั่งหลังรถกระบะอันนี้ตอนนี้ยกร่างซึ่งต้องดูผลสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
ครับ
บอกว่านั่งกระบะจะไม่เกิน6คนก็ไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แต่ว่าก็ต้องวิ่งในอัตราความเร็วที่ไม่เกินที่กำหนดอย่างนี้ครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างของการร่างกฎหมายลูก ในเรื่องที่5ก็จะเป็นความผิดเรื่องของการแข่งรถในทาง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีเพิ่ม ข้อหาในเรื่องของการพยายามแข่งรถ
อืม
คือแต่ก่อนไม่มีพยายามแข่งรถเพราะฉะนั้น
ครับ
ต่อไปนี้ครับผู้ที่เหมือนแบบมารวมกลุ่มกันเนี่ยตั้งแต่5คันขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะเข้าความผิดในเรื่องของการพยายามแข่งรถกรณีที่มีข้อมูลหลักฐานพยานอย่างอื่นเพิ่มเติมอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเข้าสู่เรื่องของการสันนิษฐานว่าเป็นพยายามแข่งรถอันนี้ก็จะเป็นความผิดประการต่อมาในส่วนของ ผู้ที่ มีการโฆษณา ชักจูง ให้คนมาแข่งรถตรงเนี้ย
ครับ
ความผิดจะเพิ่มมากขึ้น
อืม
แต่ก่อนเอาเฉพาะผู้จัด
ครับ
อันนี้มีผู้โฆษณาผู้ชักชวนอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียตรงเนี้ยก็มีความผิดแล้วก็มีความผิดโทษสูงขึ้นด้วย
อืม ครับ
นะครับ อีกอันนึงก็คือในส่วนของ เสมือนผู้สนับสนุนผู้ที่แต่งรถ เอารถไปแต่งแต่ก่อนก็ไม่ได้มีความผิดอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นจับในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรม
ครับ
ต่อไปถ้าสันนิษฐานได้ว่ากลุ่มเนี่ยแบบแต่งน่าจะเอาไปแข่งรถแล้วก็ยังไปแต่งรถอะไรเงี้ย ก็อาจจะผิดผู้สนับสนุนก็เป็นรับโทษ1 ใน 3ของการแข่งรถอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ในส่วนของกฎหมายได้กำหนดไว้
ครับ
ในเรื่องที่6เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการตรวจวัดปริมาณ แอลกอฮอล์กรณี ที่ผ่านมาเมื่อเกิดเหตุเราตรวจวัดแอลกอฮอล์ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ที่เราจะทำการตรวจ
ครับ
แต่นี้ก็จะมีในส่วนของผู้ที่อยู่ในภาวะที่แบบหมดสติเกิดเฉี่ยวชนและหมดสติการที่จะตรวจได้นั้นเนี่ยก็จะให้พนักงานสอบสวน
อืม
สามารถที่จะร้องขอให้แพทย์เนี่ยทำการตรวจได้
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ระหว่างในเรื่องของการ ทำรายละเอียดของกฎหมายลูกเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ในเรื่องที่7ก็จะเป็นเรื่องของการสั่งห้ามใช้รถแล้วก็การตรวจสอบสภาพรถอันนี้เป็นเรื่องของกรณีรถควันดำรถเสียงดัง ซึ่งแต่ก่อนเราต้องให้ขนส่
ครับ
งที่แบบรถควันดำมากแล้วก็ติดห้ามป้ายห้ามใช้รถอะไรเงี้ยนะครับต่อไปก็จะให้ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ในเรื่องต่อมาครับก็จะเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการ ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ อันนี้พักใช้ใบอนุญาตขี่ก็จะมีในเรื่องของการตัดแต้มตัดคะแนนความประพฤติซึ่งทุกคนต่อไปก็จะได้รับ12คะแนน
ครับ
ทำความผิดก็จะมีถูกตัดก็จะมี1คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนน ถูกตัดครบ12คะแนนก็ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ 90วัน
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ก็จะมีในเรื่องมาตรการในเรื่องของการตัดเรื่องของการคืนคะแนนเรื่องของการฝึกอบรมเพื่อ ขอคะแนนเพิ่มเติมก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ในประการต่อมาก็เป็นเรื่องของการ ชนและหลบหนีกรณีที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอัตราโทษก็จะสูงขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ประการที่10นั้นก็คือกรณีที่ผู้ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตขับขี่แล้วไปทำความผิด เฉี่ยวชนอันนี้ก็อัตราโทษสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในประการ สุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของการเพิ่มโทษนี้ก็จะมีเพิ่มโทษข้อหาในเรื่องของการ
ครับ
ข้อหาเมา ขับรถในขณะเมาสุรา คือเมาสุราครั้งแรกและภายใน2ปีไปกระทำความผิดครั้งที่
ครับ
2โทษจะสูงขึ้นจาก
อืม
จำคุกไม่เกิน1ปีมาเป็นจำคุกไม่เกิน2ปี
ครับ
แล้วก็ขึ้นศาลจังหวัดโทษหนักขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนเพิ่มโทษอีกอย่างคือเพิ่มโทษอัตราโทษ ปรับทั่วไป
อืม
นั่นคือแต่ก่อนเราจะได้ยินว่าปรับ200 500 1,000 ต่อไปนี้เนี่ยอัตราโทษต่างๆก็จะปรับเป็น
ครับ
1,000 2,000 4,000 นะครับ
เป็นอัตราที่สูงขึ้นไป
ใช่เป็นอัตราที่สูงขึ้นไปทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้
ครับ
ผู้ขับขี่นั้นได้ตระหนักแล้วก็ไม่ขับรถโดยประมาทแล้วก็จะทำให้ทุกคนระมัดระวังมันก็อุบัติเหตุมันก็จะลดลงซึ่งคาดหวังว่าเมื่อทุกคนไม่ละเมิดกฎหมายจราจรอุบัติเหตุมันก็น่าจะลดลงซึ่งการกำหนดอัตราโทษที่สูงขึ้นก็เป็นปัจจัยประการหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำให้ผู้ขับรถเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยก็จะเป็น12 เรื่องหลักๆที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 3 พ.ศ. 2565 ครับ
ท่านรองผู้บัญชาการครับในส่วนของการกำหนดความผิดเรื่องของการแข่งขันรถในทางสาธารณะตัวผู้ที่ออกมากระทำความผิดเองเนี่ยก็มีความผิดในส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าเป็นเด็กและเยาวชนครับในส่วนนี้ผู้ปกครองจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างไรบ้างครับ
ผู้ปกครองเองเนี่ยก็มีโทษซึ่งก็จะมีในเรื่องของการ ยินยอมปล่อยปละและให้เยาวชนมากระทำความผิด
ครับ
ตรงนี้เนี่ยตามพรบ คุ้มครองเยาวชนคุ้มครองเด็กพรบคุ้มครองเด็กตรงนี้เนี่ย ก็เราก็มีการดำเนินการอยู่แล้วซึ่ง ต่อไปในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้อง นำพรบนี้เข้ามาดำเนินการกับผู้ปกครองที่ปล่อยทั้งที่รู้ว่าลูกจะไปแข่งรถก็ยังปล่อยให้ไปกระทำความผิดเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบแล้วก็เป็นความผิดตามกฎหมาย
ครับ
ตามพรบคุ้มครองเด็กด้วยครับ
ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เรานั้นจะต้องดูแลช่วยกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็ดูแลในส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการดำเนินการจับกุมเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนครับท่านรองผู้บัญชาการครับในส่วนของการปรับเพดานอัตราโทษใหม่ สำหรับข้อกฎหมายในพรบฉบับนี้ครับมีการกำหนดโทษที่เป็นเพดาน อัตราโทษใหม่เนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ก็มีในหลายเรื่องด้วยกัน อย่างในเรื่องแรกที่ผมเรียนว่ากรณีที่ ขับรถ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ครับ
นะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแล้วความปลอดภัยของผู้อื่นเนี่ยตรงนี้แต่ก่อนก็โทษจำคุกไม่เกิน3เดือนก็ปรับเป็นไม่เกิน1ปี ในเรื่องของข้อหาขับรถในขณะเมาสุราอันนี้ครับก็ถ้าไปกระทำความผิดซ้ำก็เพิ่มโทษที่ผมบอกว่าไม่เกิน1ปีเป็นไม่เกิน2ปี
ครับ
นะครับแล้วก็อัตราโทษข้อหาอื่นทั่วไปซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะฮะที่ปรับก็จากอัตรา200ก็จะเป็น
ครับ
1,500 ก็จะเป็น 2,000 1,000 ก็จะเป็น
ครับ
4,000 อันนี้ครับหลักๆจะเป็น3เรื่องที่
ครับ
มีการปรับอัตราโทษเพิ่มขึ้นซึ่งก็หวังว่าจะทำให้อย่างเช่นผู้ที่ขับรถในขณะเมาสุราเนี่ยเขาก็ต้องตระหนักแล้วหรือผู้ที่จะขับรถแล้วอาจจะเกิดอันตรายหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นเนี่ยตรงนี้เขาก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็ยั้งคิดอาจจะไม่กระทำความผิด
ครับ
รวมถึงโทษทั่วๆไปเมื่ออัตรา
อืม
โทษปรับสูงขึ้นเขาเรียกว่าเป็นการลงโทษทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ ผู้ขับขี่นั้นเนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรมากยิ่งขึ้นครับ
ในเรื่องของการกระทำความผิดครับอย่างเช่นการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรไม่หยุดในทางข้ามหรือว่าทางม้าลายรวมทั้งการขับรถย้อนศรอัตราโทษมีความแตกต่างกันหรือว่ามีการ เท่ากันอย่างไรบ้างครับ
คือในส่วนของอันนี้ อัตราโทษแต่ก่อนแบบขับรถโดย ฝ่าฝืน สัญญาณไฟแต่ก่อนมันก็ ปรับไม่เกิน 1,000 ตอนนี้ก็จะเป็นปรับไม่เกิน
ครับ
4,000 นะครับก็เช่นเดียวกันขับรถโดยไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายอันนี้ก็ปรับไม่เกิน
อืม
4,000 เช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ทั้งสองข้อหาเนี่ย นอกจากมีความผิด ที่เป็นปรับอัตราโทษเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ยังมีกรณีของการ ถูกตัดคะแนนด้วย
ครับ
นะครับอย่างเช่นในส่วนของข้อหาขับรถโดยไม่หยุดให้คนข้ามทางไปก่อนเนี่ยตรงนี้ก็ตัดแต้มไม่เกิน1คะแนนนะครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการตัดแต้มครับบุคคลที่มีใบอนุญาตขับขี่ทุกๆคนเนี่ยจะมีแต้มอยู่แล้วอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการบอกไปเมื่อสักครู่12คะแนน ในแต่ละคน แล้วเกณฑ์ในการตัดคะแนนข้อหาไหนบ้างตัดกี่คะแนนหรือว่ารายละเอียดของการตัดแต้มเป็นอย่างไรบ้างครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับในเรื่องของการตัดแต้มนั้นเนี่ยผมเรียนไว้แล้วว่ามันมีอยู่4ระดับนั่นคืออันแรกก็1ตัด1แต้มอันที่2ก็ตัด2แต้มตัด3แต้มแล้วก็ตัด4แต้มซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ
ดูได้ในโลกโซเชียลซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปส่วนหนึ่งแล้ว ผมยกตัวอย่างคร่าวๆก็กลุ่มที่ตัด1แต้มเนี่ย
ครับ
ตัด1คะแนนเนี่ยก็คือมี12ข้อหาก็จะเป็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถเร็ว นะครับขับรถบนทางเท้าไม่หยุดรถให้คนเดินข้ามทางณทางม้าลายนะครับแล้วก็ไม่หลบรถฉุกเฉิน
อืม
ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
ครับ
นะครับนำรถที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทางแล้วก็ปิดบังป้ายทะเบียนนะครับไม่แสดงเครื่องหมายการเสียภาษีแล้วก็ไม่ชำระค่าปรับโดยไม่มีเหตุอันควร
ครับ
อันนี้ครับ
1 คะแนน
ตัด 1คะแนน ในส่วนของ2คะแนนฝ่าไฟแดงย้อนศร นะครับแล้วขับรถในขณะที่ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่3ข้อหาเนี่ยตัด2คะแนน
ครับ
สำหรับ3คะแนนเนี่ยก็จะมี3ข้อหาครับก็คือขับรถในขณะหย่อนความสามารถ นะครับ ขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยพวกนอนขับนะขับเลยซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้เนี่ยครับ
อืม ครับ
ขับรถก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สิน แล้วไม่หยุดให้ความช่วยเหลือก็คือชนแล้วหนี
ครับ
3ข้อหาเนี่ยก็จะ3คะแนนสุดท้ายก็คือ4คะแนนซึ่งมากที่สุดก็คือเนี่ยครับขับรถในขณะเมาสุรา
ครับ
นะครับเมาแล้วขับเนี่ยครับ4แต้มเลยครับประการต่อมาก็คือเสพยาเสพติด
อืม
เสพยาเสพติดแล้วก็ขับรถนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ครับ
อัตราโทษก็เพิ่ม การตัดคะแนนก็ตัดถึง4คะแนน
อืมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตัดคะแนนผู้ขับขี่แล้ว
ครับ
หากหมดไม่มีให้ตัดแล้วครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับ
ในส่วนนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ
ก็คะแนนนั้นเนี่ยก็คือในรอบปีท่านก็ ทุกคนก็มี12คะแนนถ้าตัดในรอบปีเนี่ยถูกตัดหมดตรงนี้ครับต้องถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่
ครับ
ไม่ว่าท่านจะมีใบอนุญาต ขับขี่กี่ประเภทก็ตามถ้าจะมีรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือขนส่ง อันนี้ก็ต้องถือว่าถูกพักใช้ทั้ง3ใบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไปขับไม่ได้ถ้าไปขับหลังจากที่มี
อืม
ระหว่างถูกพักใช้จะมีอัตราโทษจำคุกด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นความผิดนะครับหลังจากนั้นระยะเวลาก็คือ90วัน
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครบ90วันแล้วท่านก็จะได้คะแนนคืน แต่ว่าคะแนนคืนท่านได้เพียงแค่8คะแนนฮะ
อืม
ถ้าจะให้ได้ครบ12คะแนน ต้องไปทำการฝึกอบรม
ครับ
ฝึกอบรมเนี่ยอยู่ระหว่างของการร่างหลักสูตรระหว่างในส่วนของกรมการขนส่งและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการทำการไปเข้าคอร์สในเรื่องของการฝึกอบรมเพื่อให้ได้12คะแนนกลับมาคืนอย่างเดิมแต่ถ้า
อืม
ท่านไม่เข้าทำการอบรมก็จะได้ แค่8คะแนน
ครับ
และระหว่างนั้นถ้าถูกตัดเป็นศูนย์อีกก็จะต้องถูกพักใช้อีก
อยู่ระหว่างการประสาน
ครับ
ในการที่จะ สร้างหลักสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้ที่ถูกปรับ
ครับ
ถูกตัดคะแนนนั้นได้คะแนนกลับคืนมาว่าจะต้องมีหลักสูตรอย่างไรบ้างหลังจากนี้
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการขนส่งทางบกนะครับที่จะมีการวางแผนในเรื่องของหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนผู้ที่กระทำความผิดซ้ำ ถูกตัดคะแนนไปแล้วเนี่ย ทำให้เกิดความรู้ทำให้เกิดความตระหนักว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถโดยประมาทก็จะทำให้บุคคลอื่นนั้นได้รับอุบัติเหตุหรือว่าสูญเสียจาก การขับรถของเราเอง
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เห็นความสำคัญครับท่านรองผู้บัญชาการครับในเรื่องของการออกใบสั่งจราจรเมื่อมีการกระทำความผิด
ครับ
ในส่วนนี้ครับในเรื่องของหลักการและรายละเอียดมีอย่างไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องของการออกใบสั่งนั้นเนี่ยส่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะมีณขณะนี้การออกใบสั่งก็จะมีอยู่3ประเภท
ครับ
ประเภทแรกก็เป็นใบสั่งที่ เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ย เมื่อไปพบการกระทำความผิดก็จะออกใบสั่งอันนี้เขาเรียกว่าใบสั่งที่เขียนด้วยมือ
ครับ
นะครับก็ออกใบสั่งแล้วก็ เจอตัว ก็จะออกให้กับตัวผู้ขับขี่ไม่เจอก็แปะไว้หน้ารถ
อือฮึ
นะครับอันนี้เขาเรียกว่า ใบสั่งแบบที่ออกด้วยมือ ใบสั่งประเภทที่2ก็จะเป็นใบสั่งที่ กรณีที่ออกโดยกล้องอิเล็กทรอนิกส์ที่อย่างเช่นกล้อง CCTV พบกระทำความผิด
ครับ
นะครับอันนี้ก็ เมื่อก็จะมีการครอบแบบหลักฐานยืนยันการกระทำความผิดแล้วออกใบสั่งก็จะส่งไปทางไปรษณีย์ซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะได้รับกรณีที่ส่งไปที่บ้านนะครับ ใบสั่งอีกประเภทหนึ่งณขณะนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆแบบด้วยมือแต่เป็นใช้เครื่อง นะครับเป็นแบบออกแบบเป็น ticket นะครับ
ครับ
ที่ออกใบสั่งออกมาเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็คือเจ้าที่ตำรวจก็พบแบบไปเจอนั่นแหละแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาเขียนแล้ว ก็กด ป้อนหมายเลข โทรศัพท์ผู้ที่กระทำความผิดมันก็จะออกปุ๊บปริ้นออกมาเป็นใบสั่งแบบนี้อันเนี้ยณขณะนี้มีอยู่3ประเภทแต่ว่า ใบสั่งที่ออกด้วยมือใบสั่งที่ด้วยเครื่อง ticket เนี่ยก็ อาจจะส่งให้ที่ตัวผู้ขับขี่
ครับ
เองเลยแต่ว่าใบสั่งที่ออกด้วยกล้องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะส่งโดยทางไปรษณีย์ไปที่ บ้านของผู้ขับขี่หรือผู้ครอบครองรถครับ
ครับผมนอกจากนี้ครับท่านรองผู้บัญชาการครับในส่วนของหลังจากที่พี่น้องประชาชนได้รับใบสั่งแล้วจะต้องไปชำระค่าปรับหรือว่าจะต้องไปจ่ายในช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ช่องทางแรกก็สามารถไปเสียที่ทำการของเจ้าที่ตำรวจ ณขณะนี้ก็สามารถที่จะ ไปเสียที่ทำการของสถานีตำรวจเนี่ยสถานีไหนก็ได้
ครับ
เพราะว่าเราสามารถใช้ระบบ PTM เขาเรียกว่าระบบ PTM เชื่อมโยงกันนะครับเพราะนั้นประการแรกไปเสียที่ทำการประการที่2ก็ ไปเสียที่ไปรษณีย์
ครับ
นะครับที่ทำการไปรษณีย์ต่างๆตรงนี้เราก็ มีการ ดำเนินการ รับ ค่าปรับได้เช่นเดียวกันประการต่อมาก็คือเป็นกรณีของ
ครับ
เขาเรียกว่าทาง เคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆก็จะเป็น ทางด้านของธนาคารกรุงไทยที่ทำแล้วก็ เคาน์เตอร์เซอร์วิส ของอย่างเช่นที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเซ็นเพลย์ นะครับ B2S ไทยวัสดุนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะไปทำการชำระได้เช่นเดียวกันครับ
ครับในส่วนของผู้ที่ได้รับใบสั่งจราจรแล้วไม่ไปชำระค่าปรับตามห้วงเวลาที่กำหนดครับในส่วนนี้การดำเนินการจะเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ในประการที่อย่างพรบจราจรฉบับที่13อันนี้
ครับ
ก็มีว่าในเรื่องของการตัดคะแนน
อืม
ที่ผมว่ากรณีที่ไม่ไปชำระ ค่าปรับภายในกำหนดเนี่ย
ครับ
ก็มีตัดคะแนนความประพฤติ1คะแนนเพราะฉะนั้นถ้าท่านโดนแบบหลายๆใบแค่แบบ12ใบแล้วไม่ไปชำระอันนี้ก็ ถูกตัด12คะแนนเนี่ยก็ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เลย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการอีกมาตรการหนึ่งที่ท่านไม่สามารถขับรถได้แล้วถ้ายังไปฝ่าฝืนขับรถในขณะที่สูงพักใช้ ก็มีโทษจำคุกครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งครับ
ครับก็เป็นเนื้อหารายละเอียดครับที่มีการบังคับใช้นะครับในพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2565 ครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนได้รับฟังรายการของเราก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างครบถ้วนแน่นอนนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตัวในการขับขี่ยวดยานพาหนะบนท้องถนนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการที่จะปรับต้องการที่จะจับเท่านั้นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นคำนึงถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนหากเรามีการเข้มงวดกวดขันก็จะทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นลดลงอย่างแน่นอนนะครับ ท้ายที่สุดครับอยากจะให้ท่านรองผู้บัญชาการครับได้ฝากถึงข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งพี่น้องประชาชนเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2565 ครับ
ครับก็ต้องเรียนฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านครับว่า ในกร วัตถุประสงค์หลักของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนั้นเนี่ย ก็มีวัตถุประสงค์หลักก็คงอยู่2เรื่องหลักๆด้วยกัน นั่นคือประการแรกนั้นก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางด้วยความสะดวกรวดเร็ว นั่นก็หมายถึงว่า เดินทาง ลด ปัญหาการจราจรต่างๆไม่มีท่านก็เดินทางไปได้ด้วยความรวดเร็วสะดวก ในประการที่2นั่นก็คือ ให้ท่านนั้นเดินทางด้วยความปลอดภัยนั่นก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะไปตรงไหนก็ตาม ท่านก็เดินทางปราศจากอุบัติเหตุและก็ปลอดภัยในการเดินทาง อย่างไรก็ตามกรณีที่ณขณะนี้บ้านเมืองเราสังคมเราเนี่ยเกิดปัญหาการจราจร เกิดอุบัติเหตุจราจร มีผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรของประเทศไทยเราเองเนี่ยปีหนึ่งเกือบ 20,000 ราย ซึ่งถือว่าเป็นอัตราการสูญเสียที่ ค่อนข้างสูงมาก สิ่งที่เป็นสาเหตุประเด็นหลักนั่นคือเรามีการละเมิดกฎหมาย
ครับ
ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรกัน ตรงนี้ครับเป็นเรื่องหลักแล้วก็นำมา สู่ถึงการสูญเสีย หลายท่านอาจจะมีความเข้าใจว่าเรื่องพรบจราจรเป็นเรื่องเล็กน้อย
อืม
เป็นโทษที่เล็กน้อย ไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจก็ได้
ครับ
แต่ผลของการละเมิดกฎหมายที่เป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องจริงๆ เป็นเรื่องของการปรับ แต่การละเมิดกฎหมายเล็กน้อยนำมาสู่ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชน การบาดเจ็บบางคนถึงกับเป็นทุพพลภาพ
ครับ
ตรงนี้แหละครับเป็นผลที่ใหญ่จึงอยากจะ รณรงค์ให้พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ได้ตระหนักว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันคนละไม้คนละมือปฏิบัติตามกฎจราจร
ครับ
มันจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรได้ส่วนหนึ่ง มันจะช่วยลดอุบัติเหตุการจราจรได้อย่างมากทีเดียว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าแน่นอนครับพรบจราจรมันอาจจะมีหลายเรื่อง ซึ่งท่านอาจจะดูว่า เอ๊ะทำไมมีหลายเรื่องเหลือเกินเข้ามาบังคับใช้กับพี่น้องประชาชน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ในทุกเรื่องที่กำหนดออกมาเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านในการเดินทาง เพื่อให้ท่านมีความสะดวกในการเดินทาง
ครับ
จึงขอความร่วมมือ และขอให้ท่านนั้นได้ เห็น ถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และก็สังคมร่วมกันนะครับผมคาดหวังว่า
ครับ
ทุกท่านนั้นจะเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎจราจรครับ
ครับเนื่องในวันตำรวจครับอยากจะให้ท่านรองผู้บัญชาการได้ฝากกำลังใจไปถึงข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานด้านการจราจรในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนครับฝากให้กำลังใจผู้ปฏิบัติในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศครับ
ครับก็ ฝากพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกท่าน ผมเข้าใจดีครับใน ตลอดทุกวันในการปฏิบัติงานของข้าราชการตำรวจนั้น เรามีความเหน็ดเหนื่อย หรือบางภารกิจนั้นเรามีความเสี่ยง มากขนาดไหนเราไม่รู้หรอกว่าภารกิจของตำรวจนั้นอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา เราออกไปปฏิบัติหน้าที่เช้าวันนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่าในยามเย็นหรือยามค่ำคืน ผมก็เลยอยากจะส่งกำลังใจให้กับ พี่น้องข้าราชการตำรวจได้รับทราบว่าการที่ท่านสมัครเข้ามาเป็นตำรวจนั้นถือว่าท่านเป็นผู้ที่ มีความเสียสละ เพื่อให้เกิดความสงบสุขของสังคมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แน่นอนครับในการทำงานเราอาจจะเหนื่อยยาก เราอาจจะร้อนเราอาจจะลำบาก เราอาจจะได้รับแรงกดดัน บางครั้งเรามีความตั้งใจจริงที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมและประชาชนแต่อาจจะไม่เข้าใจแต่ผมอยากจะให้
ครับ
กำลังใจกับข้าราชการตำรวจทุกท่านได้ยืนหยัดได้ตั้งว่าเมื่อเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดี เพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อความสงบสุขของสังคมแล้วเนี่ย แม้จะเหนื่อยยากเพียงไรผมว่าฟ้าดินรู้
ครับ
ใครไม่รู้ฟ้าดินรู้นะครับแล้วก็ผมขอให้กำลังใจข้าราชการตำรวจคนที่ทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนและสังคมครับ
ครับ วันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับที่ได้มาพูดถึงในเรื่องของข้อกฎหมายในพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่13พุทธศักราช2565ในวันนี้ครับขอบคุณครับท่านรองผู้บัญชาการครับ